ตัดอย่ารอจะต่อ
อ่ะถ่ายแล้ว
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
พ่อมึงแฟดไม่ออกไอ้เหี้ย
เราจะข้ามทำไมบุรีบุรีจะข้ามทำไม
วิดีโอ
โอ้โหเป้าทีนี้วิดีโอถ่ายได้เว้ยงานแต่งพี่การ์ดกูไม่พอการ์ดกูเต็มเพื่ออะไรเนี่ย
อืมไปค้างไว้แช่อีกไอ้เหี้ย
แล้วงานนี้มึงเอามาถ่ายแล้วงานแต่งกูมึงไม่มี
ดีๆแล้วไม่ข้ามไปหมดหมดไป ก็ไอ้ข้ามตรง
มึงอมไปจนแฉะและไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ไม่ได้ดูดกันโอ้โหเปื่อยเลยกูย่นเลย
เฮ้ยไอเดน แต่น้องกู
ย่นเลย
เฮ้ยน้องกูลูกน้องคนนี้จริงๆ
เออเออข้ามต่อไปเอาข้ามต่อไป
แต่มันไม่เคยเจอนะ
เรามากันไม่บ่อย
เออเรามากันไปว่า
น้องกูพิมพ์หนังสือ
มึงเอาซะย่นเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวก็แฉะแล้วก็ดูดไม่ได้
ทำไม มึงเอาคืนไป
มึงไม่ต้องไปคุยสาระกับมันมึงคุยกู
มึงเอาคืนไป
น้องกูพิมพ์หนังสือเกี่ยวกับกฎหมาย
โอ้โหเยิ้มเลยเหี้ย
มึงดูมันเหี้ยอะไรล่ะเยอะมึงไม่ดู
โอ้โห
โอ้โหนี่นี่มึงเอ เอส เอ็ม เอส มึงเนี่ยนี่ไม่ใช่มันมายันนี่เลยเอา เฮ้ยมึงฟัง
และน้ำเต็มกองแล้วกูจะดูดเข้ายังไงเนี่ย
มึงจะดูดไหม
ช่ำมาเลย
มึงจะดูดไหม อ่ะกูเด็ดดูเด็ดต้นให้มา
ไป มา มึงต้องมายุ่งกับกูเลยดัด
โอ้กองทิพย์เว้ยกองทิพย์เว้ยกองทิพย์มาโชว์เว้ย
นี่โหเหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยเกาที่โชว์อะไรล่ะน้ำมาดิเต็มเลย
โอ้โหช่ำเลยกู
แล้วมึงจะโดนใส่น้ำทำไมเนี่ยเปียกหมดเลยเอามานี่
อ่ะกูไม่รู้
เออข้ามข้ามต่อไปเลยตวง
เออเอาเอาเอามึงเอาเอาเปียกไปเนี่ย
เออมึงเอาไปเฮ้ยโห